คำเตือน คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมและได้รับฟังต่อไปนี้ อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำ เรื่องสั้น จบในตอน ชื่อเรื่อง คู่รักขย่มเตียงตอนพิเศษ นัทและแนน แต่งโดยตา Anutta ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ แนน นั่งอยู่บนตักของสามี เขา นัทกับอกแน่นซิกแพค อยู่ตรงหน้าของเธอ ใบหน้าสวย ริมฝีปากนุ่ม ก้มลงชิมอกแน่นๆของสามี ชิวหาเล็กไหลเบาๆพานให้สามีของเธอครางอย่างพอใจ มือเล็กๆของเธอลูบไล้หยอกล้อ ผิวของเขา ก่อนที่เธอจะถูกเชยคางขึ้นเพื่อรับจุมพิตจากสามีนายแบบสุดหล่อของเธอ มันร้อน พอๆกับองศาของแดดยามสาย โรงแรมชื่อดัง ห้องพักที่เห็นทะเลกว้างแต่ทว่านอกระเบียงของห้องมีสระว่ายน้ำอันงดงามตามกรรมสิทธิ์ของผู้เช่า ก่อนหน้านี้นัทสามีนายแบบของเธอไปรับงานทางยุโรปอยู่หลายเดือน ทำให้ภรรยาที่เฝ้ารอสามีจนได้แต่น้อยใจ เพราะกลัวว่าความสวยที่เธอมีจะทำให้เขาปันใจไปหานางแบบสาวสวยที่รายล้อมเขาอยู่ แต่ทว่าเขากลับไม่เคยนอกใจเธอ และยังพิสูจน์ความรักและความคิดถึงก่อนที่เขาจะพาเธอมาพิสูจน์รักของเขาด้วยทริปสวยๆของที่นี่ แค่เพียงจองก็ใช้เวลาไปหลายสัปดาห์ ไม่นับถึงราคาที่แพงมาก แต่เขาไม่ใส่ใจเรื่องราคานัก เพราะเขาแค่อยากให้ภรรยาสุดสวยของเขามีความสุข ก่อนหน้านี้เขาลงว่ายน้ำด้วยกางเกงว่ายน้ำที่อวดศักยภาพทางร่างกายของเขาหลังจากที่เขาเพิ่งกลับจากฟิตเนส ผิวสีน้ำตาลอ่อนมันเลื่อมไปด้วยเหงื่อ มัดกล้ามที่น่ากิน เคลื่อนไหวเป็นลอนสวยงามเพราะเขาดูแลร่างกายของเขาให้พร้อมรับงานนายแบบของเขาอยู่เสมอ ซิกแพคของเขาแน่น และเมื่อสายตาของเธอเลื่อนขึ้นไปสบกับดวงตาสีเขียวอมธรรมของสามีที่พราวระยิบระยับ ก็ทำให้แนนต้องกัดริมฝีปากอวบอิ่มของตนเองแน่น เพราะเกิดหิวสามีของตัวเองมากกว่าพระเอกนิยายในอีบุ๊กที่เธออุตส่าห์อ่านบนเตียงอาบแดด อันที่จริง แนนอ่านหน้าที่หนึ่งและสองวนไปวนมาสักสิบรอบ เห็นจะได้ละมั้ง เหตุก็เพราะเธอไม่มีสมาธิมากพอ และสามีของเธอก็จ้องเธอตาวาวในชุดว่ายน้ำคล้องคอสีดำมาสักระยะหนึ่งแล้ว และเขาก็หิวพอๆกันกับเธอ แต่เพราะยังอยากออกกำลังกาย อีกทั้งเธออยากอาบแดดเพิ่ม เพราะก่อนหน้านี้เอาแต่ทำงาน จนไม่มีเวลาพักผ่อน บวกกับไม่มีแรงทำอะไรเพราะคิดถึงสามีที่ต้องอยู่ห่างกันตั้งสามเดือน อยู่ๆเขาก็ขึ้นจากน้ำ หลังจากที่ทั้งคู่ได้สบตากัน อยู่ๆเขาก็จูบเธอแบบว่าปิวลืมตาย ก่อนที่เธอจะหายใจหอบสะท้าน แล้วเขาก็กระโดดตูมลงน้ำราวกับปลาโลมา เขาว่ายน้ำต่อหน้าต่อตาเธอเฉยเลย ทำเอาพระเอกในนิยายของเธอจืดสนิท เพราะสามีของเธอร้อนแรงกว่ามาก ให้ตายเธอไม่อาจทนหิวเขาได้อีกต่อไป จึงต้องรีบโดดตูมลงน้ำ รีบออกกำลังกายเพื่อบรรเทาความหิว แต่ให้ตายเถอะภาพของสามีใต้น้ำ ยิ่งทำให้เธอทนทรมานต่อไปไม่ไหว เขารู้จักเหน็ดรู้จักเหนื่อยหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเขาเองก็หิวเธออยู่ตลอดเวลา เธอแอบเห็นนะว่าเขาแอบมองเธอใต้น้ำเหมือนกัน ก็คงจะเหมือนกันกับเธอ ต่างคนต่างหิว ในที่สุดก็เป็นเขาที่อดใจไม่ไหว เขากัดริมฝีปากอิ่มของตัวเอง เมื่อส่งสายตาสบกัน สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหวต้องรวบร่างของเธอประชิดริมสระสวย ก่อนที่เธอจะถูกลิ้มรสจากริมฝีปากนุ่ม และเขาก็รวบเอวของเธอ บังคับให้เธอรู้ว่า เขาไม่เคยอิ่มกับความรักที่มีให้เขา เมื่อเขาบดเบียดจนนัทจูเนียร์พองตัวคูอืม แนนครางเบาๆ มือเล็กกอดกายแผ่นหลังของสามี อกเต่งบดเบียดจนองศาแดดไม่เท่าความร้อนจากร่างของสองร่างที่ต่างบดเบียดเข้าหากัน ปลายนิ้วแกร่งตัดใจกดจุดร้อนที่เต้นตุบ แนนลืมตาปรือมองสามีเมื่อเขากระซิบเสียงพร่าต่ำๆ ที่รักผมหิวแนนเหลือเกิน เธอจึงครางเบาๆทั้งที่ยังกัดฟัน ค่ะ แนนก็หิวคุณ ที่สุดทั้งเขาและเธอก็มาอยู่บนเตียงอาบแดด เธอพิสูจน์ให้เขารู้ว่าเธอหิวเขามากแค่ไหน บนร่างของเขา เธอนั่งอยู่บนท้องซิกแพค บดเบียดร่างกายหาสามี ขณะที่มือของเขาก็สำรวจเธอราวกับว่ามันไม่เคยเพียงพอเลยสำหรับ มือใหญ่ ลูบไล้เรียวขาของเธอ ทำให้เธอแทบลืมหายใจ ที่รักคุณมีผิวนุ่มลื่นที่น่าจับเหลือเกิน ฝ่ามือหนาคลึงเบาๆ เมื่อมาถึงความอวบอิ่มที่เขาพึงพอใจ ภรรยาสาวพอใจกับสิ่งที่เขาตอบรับ แดดเริ่มไล่จนร้อนจัด ร่างสองร่างจึงไปจบลงบนเตียง พร้อมกับแอร์เย็นฉ่ำ แต่ยังไม่อาจทำให้ร่างร้อนๆทุเลาความร้อนของความรักที่ทั้งคู่มีให้แก่กัน อนิจจา ความเหนื่อยจากกีฬามันก็แค่เพียงเพื่อบรรเทา แค่เพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น มันไม่เหมือนกับการมีเธออยู่กับเขาเช่นนี้ หัวใจของสามีร้อนรัก เต็มไปด้วยความรัก ความต้องการไม่จบไม่สิ้น เขาไม่มีวันเบื่อเธอเลย และเขาก็ไม่อยากให้ภรรยาของเขาเอาแต่คิดไปเอง เขาพิสูจน์มันเสมอ อืม เสียงครางครวญของเธอตอบรับ เมื่อพายุคลั่งแห่งรักสาซัด ทำเอาภรรยาสาวต้องจิกเล็บกับอกแกร่ง บางที ความคับแน่นประหนึ่งกระแสไฟไหลพล่านทำให้ร่างเล็กไหวสะท้าน ที่รักคุณอย่าลืมนะ ว่าผมต้องใช้ร่างกายทำมาหากิน เขากระซิบเตือนเสียงพร่า เธอจึงหัวเราะเบาๆ เปลี่ยนจากเล็บที่จิกอกแกร่ง มาลูบไล้ผิวแก้มสากระคาย และเรือนผมของเขาที่เริ่มยาวไม่เป็นทรง แต่ทว่าเขา เขากลับดูเหมาะน่ามองมากกว่าเดิม เขาไม่เคยอิ่ม และเธอก็เช่นกัน ที่รัก ฉัน ฉันไม่ไหวแล้วค่ะ แค่เพียงเธอบอกเท่านั้น เขาก็คงจังหวะ และรอให้เธอไปถึงก่อน ความกำซาบซ่าน ยามเธอบีบคั้นพานให้นัทจูเนียร์หายใจไม่ออกเช่นกัน สุดทางที่เธอร้องขอ ก็ถึงคราวของเขาบ้าง ทั้งคู่ต่างมอบความรักให้แก่กันและกัน สามีของเธอช่างร้อนแรง ในที่สุดเธอก็ดิ้นพล่าน ไฟฟ้าในกระแสเลือดของทั้งคู่ทำให้ความรักยิ่งทวีความร้อน หลังจากความร้อนแผ่กระชับอยู่ที่จุดเดียว ต่างผ่อนคลายความหิวกระหายลงไปได้บ้าง เมื่อปรือตาสบกัน ทั้งคู่ยิ้มให้ก่อนจะพร่ำคำรักให้แก่กันและกัน นัทจูบขมับนุ่มที่ชุ่มเหงื่อของภรรยา ผมรักคุณที่สุดแนน เธอยิ้มรับคำรักของสามี ก่อนที่เธอจะกอดคอเขาและก่อนที่เธอจะกระซิบให้เขารับรู้เช่นกัน ฉันก็รักคุณค่ะ สามีที่ร้อนรัก เธอบอกเขาพร้อมกับเสียงหัวเราะอย่างมีความสุข สามีของเธอ ที่มีรักร้อนๆ ยอมรับคำนั้นด้วยจุมพิตอันวาบหวาม และพิสูจน์อีกรอบว่าสามีที่ร้อนรักอย่างเขาจะไม่มีวันเบื่อภรรยารักร้อนอย่างเธอ จบแล้วนะคะ อ่า ตาขอเปลี่ยนชื่อเนาะ ก็คือกลับไปใช้คู่รักขย่มเตียง เหมือนกับตอนแรกนะคะ แต่เป็นตอนพิเศษก็แล้วกันเนอะ มันเป็นเพราะว่าตอนที่ตาลงไปก่อนหน้านี้ประมาณ ก่อนหน้านี้ประมาณ สองสาม วันนะคะ มันเป็น มันไม่ผ่านนะคะ มันไม่ผ่าน ตาก็เลยไม่มีรายได้เนาะ จะว่าไม่มีมันก็ไม่ใช่หรอกค่ะ แต่ว่ารายได้อย่างที่ตาว่าเนี่ย มัน มันน่ารำคาญสำหรับผู้ฟังค่ะ เพราะมันนานเกินไปเนาะ มันไม่ใช่พวกมิวสิกวิดีโอ แต่มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนเป็นรายการรายการหนึ่ง ซึ่งมันยาวมากและไม่มีเพื่อนคนไหนเขาจะอดทนฟังนะคะ เอาเป็นว่าตาก็เลยขอลงใหม่นะคะ ต้องขอโทษด้วย แล้วตาก็ขอปิดคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ รักนะคะ บุญรักษาไม่พูดเยอะแล้วนะ เดี๋ยวรำคาญ สวัสดีค่ะ